ผมเอาเป็นว่าผมจะขยำด้วยนะฮะ จะขยำเพิ่มด้วย และเดี๋ยวเรามาดูการ reverse and retry นี่ ผมกด copy นี่ แล้วก็ preview เลยนะครับ มีการปรับ feeder เพื่อจะรู้ว่าจังหวะไหนที่กระดาษที่ไม่สมบูรณ์เนี่ย มันจะ feed เข้าไปอยู่ในระบบได้ ทีนี้กระบวนการเนี่ย เวลาเรากด scanning นะครับ เพื่อจะ feed เข้าไปที่ตัวหัวสแกนก่อน สิ่งที่คุณทำได้นะครับ คุณอาจจะมาตรวจเอกสารก่อนพิมพ์ เราอาจจะใส่ลายเซ็นก็ได้ นี่ใส่ลายเซ็นเข้าไปวึบปึ๊บนี่สำเนาถูกต้อง หรือคุณอาจจะมองว่าข้อมูลบางอย่าง คุณอยากจะเซ็นเซอร์ซะหน่อย นี่เซ็นเซอร์ก่อนดีไหมนี่ ตรงนี้ไม่เอา ตรงนี้ไม่ต้องเห็นนะ ใส่เป็นกรอบสีดำก็ได้ กรอบสีขาวก็ได้นะครับ นี่ปิดบังข้อมูลบางอย่างที่คุณอาจจะต้องการหลบนะครับ คุณผู้ชมครับ ผมมาอยู่ที่งาน HP Future Ready นะครับ งานนี้นะครับ พูดคุยกันกับเรื่องปรินเตอร์ใหม่ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แล้วก็โซลูชันสำหรับการประชุม แน่นอนนะครับ เหมาะกับองค์กรยุคใหม่อย่างมากเลย และในวันนี้นะครับ ที่เปิดตัวไปแล้ว และเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก HP LaserJet Managed Series นี่มีทั้งซีรีส์ อี เจ็ดร้อย แล้วก็ อี แปดร้อย ตัวนี้ยุคนี้นะครับ เราเรียกว่าโลกการทำงานแบบ Hybrid Work นะครับ ต้องผสมผสาน สอง โหมดเลย ออนไลน์กลับมาออฟไลน์ แน่นอนการพิมพ์นะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นใน HP LaserJet Managed Series ทั้ง อี เจ็ดร้อย และ อี แปดร้อย ตอบสนองขนาดการพิมพ์ถึงกระดาษไซส์ เอ สาม นะครับ โอ้โห อย่างนี้สำนักงานชอบเลย ถูกต้องนะครับ แน่นอนว่าการแบ่งรุ่นย่อยนะครับ ก็มีมาอีก สาม นะครับ ทั้งพิมพ์สี สาม รุ่นย่อย และขาวดำอีก สาม รุ่นย่อยนะครับ แต่วันนี้จะรีวิวทั้งที เราไปตัวท็อปสุดเลย HP LaserJet Managed Flow เอ็ม เอฟ พี อี แปดสองหก ตัวนี้เลย ความรู้สึกแรกเห็นเลยนะครับ สีสันล้ำไม่ซ้ำใคร คุณผู้ชมครับ รู้สึกได้เลยใช่ไหมว่านี่คือการเข้าสู่ยุคใหม่ของการปรินเตอร์จริงๆ เพราะว่าปกติแล้วอุปกรณ์แบบนี้ในสำนักงานเราเราเห็นแค่ขาวดำอย่างเก่งก็เทานะครับ แต่ HP LaserJet Managed Series จัดเต็มมาถึง หก สีสันเลย เริ่มจากสีแรกสีน้ำเงินนะครับ ไล่โทนสวยงามแบบนี้ สีเหลืองก็มา สีแดงก็มี สีเขียวนี่ก็สวยนะครับ และยังมีสีม่วง แล้วก็มีสีเทาที่อยู่ในสไตล์ไล่เฉดแบบนี้นะครับ ค่าตั้งต้นนี่เขาจะให้สีน้ำเงินนะครับ โอ้โห แบบนี้ออฟฟิศแบไต๋สบายเลย แน่นอนแบไต๋เป็นสีน้ำเงิน เราก็ชอบสีเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าสำนักงานคุณตัวธีมสีของบริษัทไม่ได้เป็นสีนี้ คุณสามารถเลือกสีอื่นได้มา custom ได้ตามใจ อันนี้เป็น option นะครับ ให้คุณตกแต่งลวดลายได้ ทาง HP ก็จะจัดหามาให้ จะใส่โลโก้ จะใส่ลวดลาย ก็บอกทาง HP เขาเพื่อยกระดับความทันสมัยกับสำนักงานของคุณครับ สังเกตว่าส่วน boost ของตัวเครื่องนะครับ เนื่องจากเป็นปรินเตอร์แบบ เอ็ม เอฟ พี นะ เพื่อใช้ในสำนักงาน ฉะนั้น Security หรือความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ จะใช้เวลาตรงนี้ในการตรวจสอบความปลอดภัยเนี่ยเช็คพอร์ตต่างๆ ว่าไม่มีรูรั่วรูโหว่ต่างๆเนี่ยเพียง หนึ่งร้อย วินาที เครื่องก็จะขึ้นมาพร้อมทำงานได้ครับ เราพูดถึงเรื่องการพิมพ์ เราก็ต้องพูดถึงเรื่องหมึกพิมพ์ด้วยนะครับ หมึกพิมพ์ของ HP LaserJet Managed Series ทั้ง อี เจ็ดร้อย และ อี แปดร้อย จะใช้ผงหมึกแบบเดียวกันก็คือ Jet Intelligent อันนี้เป็นเทคโนโลยีผงหมึกล่าสุดนะครับ ที่เป็นระดับ High End ให้ความสำคัญทั้งคุณภาพการพิมพ์ที่สวยสด ในขณะเดียวกันใส่ใจสิ่งแวดล้อมไปในตัวนะครับ เรื่องนี้ตลับหมึกที่คุณจะเห็นได้จะมีการลดการใช้พลาสติกลง แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นพลาสติกจากการรีไซเคิลมานะครับ ทั้งนี้นะครับการใช้พลังงานในการพิมพ์ก็ลดน้อยลงนะครับกว่ารุ่นที่เคยมีมา ตรงนี้ได้รับมาตรฐานทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ทั้ง E-Peat Gold Energy Star สามจุดศูนย์ เวอร์ชันล่าสุด แล้วก็มี Blue Angel ด้วยครับ ทีนี้ครับสิ่งที่ผมรู้สึกว่าถูกใจคนวัย สี่สิบ อย่างผมมาก ๆ เลยทีเดียว จอใหญ่ครับ เราเคยเห็นจอประมาณสัก แปด นิ้วเดิมนะครับ กับเครื่อง Multi Function แล้วก็ว่าใหญ่แล้ว แต่ครั้งนี้นะครับ HP LaserJet Managed Flow เอ็ม เอฟ พี อี แปดสองหก จัดมาเลย สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ว้าว ยังกับแท็บเล็ต ถูกต้องเลยนะครับ แถมที่สำคัญนะครับ ผมจะทำการ flow ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ ว่าการติดนิ้วดีแค่ไหนนี่ ผมจะเริ่มเร็วขึ้นนะฮะ เร็วขึ้นนะฮะ ต้องบอกเลยว่าเราไม่เคยเห็น speed ในการตามใจเราขนาดนี้บนอุปกรณ์ลักษณะนี้มาก่อน ปกติปรินเตอร์เนี่ยให้จอมาก็จริง แต่ว่าจะเป็นจอที่ไม่ได้มีความสามารถ touch screen แบบสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยติดนิ้วแบบสมาร์ทโฟนแบบแท็บเล็ตเลย ผมว่าอันนี้ถือว่าดีมาก ๆ ที่ HP ใส่ใจในการพัฒนามุมนี้นะครับ แถมที่สำคัญจอนะครับ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนี้พับได้ จะองศาไหนที่ชอบนี่จัดได้เลย แล้วก็ที่สำคัญมีคีย์บอร์ดมาด้วย ว้าวพับได้เหมือนกัน คีย์บอร์ดนี้คุณอาจจะไว้ในฟอร์มนี้ก่อนก็ได้นะครับ อุปกรณ์จอก็แปะแบบนี้ แต่พอคุณจะใช้งานนะครับ ดึงขึ้นมาสามารถจะพิมพ์คีย์บอร์ดได้ หลายคนฟังตรงนี้เริ่มสงสัยแล้วจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอจำเป็นสิครับ เพราะว่ายุคนี้ Internet of Things อุปกรณ์ทั้งหมดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต คุณสแกนเสร็จจะส่งอีเมลได้เลย คุณก็พิมพ์อีเมลตรงนี้นะครับ ในขณะเดียวกันนะ ถ้าเป็นเรื่องของการสแกนและต้องการตั้งชื่อไฟล์ คุณสามารถจะใช้คีย์บอร์ดจริงตรงนี้ จัดการการตั้งชื่อไฟล์ได้อย่างเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องครับ คีย์บอร์ดแบบติดเครื่องแบบนี้มีเฉพาะรุ่น Flow นะครับ ก็คือตัวท็อปเลย แต่วันนี้นะครับ ผมจะพูดถึงฟีเจอร์ที่มาทั้ง อี เจ็ดร้อย และ อี แปดร้อย Series ทั้งหมดเลยนะครับ ว่ามี Workflow ที่ดีขึ้นยังไง Productivity หรือผลผลิตที่ดีงามขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว ประการแรกนะครับ แก้ไขไฟล์เอกสารบนเครื่องพิมพ์ได้ ว้าว คุณผู้ชมครับ ปกติแล้วนี่คือเอกสารที่เราอาจจะมาถ่ายสำเนาใช่ไหมครับ เราอาจจะมีการวางไว้ที่หน้า tray ก่อน แล้วเราก็ทำการ Copy นะครับ ทีนี้กระบวนการเนี่ยเวลาเราสแกนเข้าไป คุณผู้ชมจะเห็นชัดเจนว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้ เรากด scanning นะครับ เพื่อจะ feed เข้าไปที่ตัวหัวสแกนก่อน และพอได้ไฟล์นะครับ สิ่งที่คุณทำได้นะครับ คุณอาจจะมาตรวจเอกสารก่อนพิมพ์ ความหมายคือว่าคุณก็สามารถจะดูว่าความถูกต้องเอกสารตรงนี้ใช่ไหมนะครับ อันนี้เราจะปริ้นได้ไหม เราอาจจะใส่ลายเซ็นก็ได้ นี่ใส่ลายเซ็นเข้าไปวึบวึบนี่สำเนาสำเนาถูกต้องนะฮะ หรือคุณอาจจะมองว่าข้อมูลบางอย่าง คุณอยากจะเซ็นเซอร์ซะหน่อย นี่เซ็นเซอร์ก่อนดีไหมนี่ ตรงนี้ไม่เอา ตรงนี้ไม่ต้องเห็นนะ ใส่เป็นกรอบสีดำก็ได้ กรอบสีขาวก็ได้นะครับ นี่ปิดบังข้อมูลบางอย่างที่คุณอาจจะต้องการหลบนะครับ แล้วคุณก็ทำการเซฟลงไป ก็จะสามารถปริ้นออกมาแบบที่มีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ ฟีเจอร์ที่ สอง ครับ โอ ซี อาร์ Optical Character Recognition ความสามารถในการแปลงเอกสารให้กลายเป็นอักษรนะครับ โอ้ คุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าความสามารถ โอ ซี อาร์ นี้มันอยู่คู่วงการสแกนเนอร์มานานนะครับ ล่าสุดนี้ใน เอช พี LaserJet Managed Flow ตัวนี้นะครับ มีความสามารถในการอ่านเอกสารทั้งหมดให้กลายเป็นอักษรด้วย ข้อดีคืออะไรล่ะ คุณจะค้นหาข้อมูลในเอกสารได้ง่ายดายขึ้น เอกสารเป็นตับๆนะครับ ที่อาจจะใช้คำว่าเป็นพันๆแผ่น ต่อไปนี้วิธีการหาข้อมูลง่ายมาก ผมมีไฟล์เอกสารบนหน้าจอนะครับ ก็คือทันทีที่สแกนเข้าไปเนี่ย ก็จะขึ้นมาอยู่บน network ด้วยใช่ไหมครับ คุณจะเห็นแท็บแรกแบบมี โอ ซี อาร์ และแท็บสองแบบไม่มี โอ ซี อาร์ ผมจะลองแบบไม่มีก่อนนะครับ ผมกดค้นคำ กดค้นยังไง หาไม่เจอเพราะว่าภาพคือภาพ แต่ถ้าเป็นรูปแบบของ โอ ซี อาร์ นี้ เราจะสามารถที่จะพิมพ์คำที่เราต้องการจะค้นนะครับ ลงไปในกล่องข้อความนี้นี่นะฮะ ผมกดเลย แล้วผมก็ search ปึ้ง นี่ เราจะเจอคำว่า flow ที่ผมกำหนดขึ้นมานะครับ ตามชื่อรุ่นนะครับ อยู่ สามสิบสี่ คำในเอกสารนี้ ผมก็จะกดไล่หาไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยการกด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เราจะเจอจุดต่างๆ ครบถ้วนนะครับ โอ้โห ตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องน่าทึ่งมากๆเลย ต่อไปนี้เอกสารเป็นตับเราจัดการได้โดยง่ายแล้ว เมื่อมี โอ ซี อาร์ ครับ ฟีเจอร์ที่ สาม ครับ เมื่อคุณสแกนแล้วจะสามารถส่งไปได้หลากหลายช่องทาง นี่มาดูตรงนี้ ปุ่มนี้เขียนว่าสแกน plus นะครับ เมื่อคุณสามารถที่จะกำหนดปลายทางได้ว่าสแกนแล้วไปไหน ผมว่าอันนี้ประหยัดเวลาขึ้นเยอะนะฮะ มาดูตั้งแต่จุดแรก จะแฟกซ์แบบดั้งเดิมไปถึงคุณลูกค้าก็มี จะเป็นการส่งเป็นกลุ่มก็มา จะมีรูปแบบของสแกนแล้วเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ หรือสแกนแล้วเก็บไว้ในอีเมลนี่กดปุ๊บนี่จะมีปลายทางให้เลือกเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ส่งได้พร้อมกันผ่านการสแกนทีเดียวนะครับ โอ้โห อย่างนี้ประหยัดเวลาทำธุรกิจมากเลยนะครับ ฟีเจอร์ต่อไป ฟีเจอร์นี้ใหม่และไม่พูดถึงไม่ได้เลย Reverse and Retry ปกติแล้วนะครับ เวลาเราเอาเอกสารเข้าไปวางบน tray หรือถาดที่จะ feed เข้าไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ายับหรืองอหรือใช้คำว่าขาดก็ได้ คือไม่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ อาจจะก่อเกิดความเสียหายกับตัวเครื่องได้ แต่ล่าสุดตอนนี้ โอ้โห ตัว feeder นะครับมีความอัจฉริยะมากกว่าเดิมเยอะเลย ผมจะเอากระดาษที่แลดูเห็นเลยนะครับว่ามันยับนะครับ ผมเอาเป็นว่าผมจะขยำด้วยนะฮะ จะขยำเพิ่มด้วย ชีวิตจริงเราอาจจะไม่ได้จงใจขยำแบบนี้นะครับ แต่ถ้าในบางกรณีเอกสารขาดเอกสารมาไม่สมบูรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับจะไม่ส่งผลต่องานสแกนนี่สามารถจะสแกนได้ เอ้าหลุดร่วงหมดแล้วคุณผู้ชมครับ ผมดึงขึ้นมาก่อนนี่ฮะฟับนี่ขึ้นมา ผมจะวางเข้าไปใน feeder นะครับนี่นะฮะและเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ผมจะวางซ้อนเป็นแบบนี้นะฮะท่าปกตินี่ก่อนนะครับนี่นะฮะและเดี๋ยวเรามาดูการ reverse and retry นี่ผู้ชมดูนะสี่ ห้า หกอ่ะผมใส่หมดเลยแล้วกันนี่บางอันก็ไม่ยับนะ ต้องมีสลับสลับกันบ้างนะนี่เพื่อจะลองดูนะครับผลงานที่แท้จริงอ่ะลองดูนะ ผมกด copy นี่แล้วก็ preview เลยนะครับ สังเกตดู feeder ฮะนี่เห็นไหมฮะนี่ reverse and retry โอ้โห นี่นี่เห็นไหมมีการปรับ feeder เพื่อจะรู้ว่าจังหวะไหนที่กระดาษที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันจะ feed เข้าไปอยู่ในระบบได้ โอ้โห ถือว่ายอดเยี่ยมมากที่มีระบบตรงนี้ครับ ไม่ติดปัญหาเรื่องกระดาษติดฮะ และฟีเจอร์ที่สำคัญอีกอันก็คือ Cloud Base นะครับ กล่าวคือว่ายุคนี้ทุกคนก็คงจะไม่ได้ต้องการทำงานที่ออฟฟิศอย่างเดียวแล้วนะครับ ฉะนั้นอยู่ที่ไหนในพื้นพิภพนี้ขอเพียงแต่มีอินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ คุณจะสามารถสั่งการเครื่องพิมพ์ของ เอช พี รุ่นนี้ได้อย่างใจเลยนะครับ ไวมาก ๆ นี่ก็เป็นผลของการใช้หน่วยประมวลผลสำคัญ โอ้โห คุณผู้ชมครับปรินเตอร์มี processor ด้วยนะ ตอนนี้ เอช พี เลือกใช้ processor เอช พี Quad Core หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ นะครับ โอ้โห สุดยอดเลยขุมพลัง ซี พี ยู แต่เดิมใช้ Dual Core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ พอรุ่นล่าสุดนี้เป็น เอช พี Quad Core สี่ แกนสมอง หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ทำให้ความเร็วโดยภาพรวมเร็วขึ้นกว่าเดิม เจ็ด เท่านะครับ และเร็วตั้งแต่กระดาษหน้าแรกที่ถูกพิมพ์ออกมา ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ความเร็วสูงสุด เจ็ดสิบ หน้าต่อนาที นาทีหนึ่งมี หกสิบ วินาที แต่นี่พิมพ์ได้ถึง เจ็ดสิบ หน้า คิดดูแล้วกันว่าไวแค่ไหน เล่าฟีเจอร์กันครบแล้วนะครับ ผมจะเล่าถึงปุ่มการเปิดฟีเจอร์ต่างๆ ขึ้นมาใช้ด้วยก็คือปุ่ม power ผู้ชมสังเกตไหมครับ ปุ่ม power เนียบมากเลย เราไม่ค่อยเห็นภาพแบบนี้บนปรินเตอร์ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นปรินเตอร์ขนาดใหญ่ในสำนักงานนี่โอ้โหปุ่มจะอึดถึกทนหน่อย แต่นี่ฮะปุ่มเข้ามาแบบนี้ ผมจะพูดไปถึงการ boost ด้วยเลยนะครับ ว่าใช้เวลาขนาดไหนจะจับเวลาไปด้วย ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ฮะ โดยมากเนี่ยปรินเตอร์ทั่วๆไปจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วินาทีในการ warm แต่ว่า เอช พี จะการันตีสำหรับการ warm up เครื่องนี้ไว้ หนึ่งร้อย วินาที โอ้ร้อยวิมันมากหรือน้อยล่ะฮะมันมีเหตุผลครับ เอช พี มีระบบที่เรียกว่า เอช พี Wolf Enterprise Security นะครับ นี่คือระบบความปลอดภัยขั้นสุดสำหรับปรินเตอร์องค์กรนะครับ ครอบคลุมหมดจดตั้งแต่เรื่องของ เอช พี Sure Start คือการ start ขึ้นมาเนี่ยต้องมีการตรวจสอบว่าระหว่างปิดเครื่องอยู่เนี่ยมีใครมาทำอะไรกับเครื่องหรือเปล่า ฉะนั้นสังเกตดูหน้าจอนะครับ มันจะมีการวิ่งหาความการเช็คตรวจสอบระบบนะครับว่ามีคนส่งอะไรเข้ามาวางไว้ไหมเป็น threat ไหมเป็น มัลแวร์ไหม ซึ่งตรงนี้นะครับเขามีกระบวนการการทำ Memory Shield คือข้อมูลจะถูกห่อหุ้มไว้ไม่รั่วไหลอย่างแน่นอนนะครับ และในขณะเดียวกันการตรวจสอบทุก Connection ที่วิ่งเข้ามาเขาเรียกว่า เอช พี Connection Inspector คุณผู้ชมครับ อยากจะให้ดูตอนนี้บูตอยู่นะ นาฬิกายังจับอยู่นะฮะ จะมีการตรวจจับการเชื่อมต่อ เพราะว่าแน่นอนเครื่องนี้ต้องทำงานกับอินเทอร์เน็ตด้วยใช่ไหมครับ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องมั่นใจคือการเชื่อมต่อต้องปกติ การเชื่อมต่อไหนไม่ปกติ หน้าจอการ boost up ตรงนี้จะบอกแต่แรกนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่กระบวนการการทดสอบนะฮะว่าจะเกินร้อยวินาทีไหมไหม ตอนนี้ หนึ่ง นาที ยี่สิบสอง วิ เหลืออีกประมาณเกือบ ยี่สิบ วิ เรียบร้อยครับ จบฮะ โอ้โห ผมหยุดแทบจะช้าไป ถ้ารวมเวลากันจริงๆก็ประมาณสักร้อยหรือไม่ถึงดี สักประมาณ แปดสิบหก แปดสิบห้า วินาทีเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการมีระบบนี้ครับ ชื่ออะไรจำได้ไหม เอช พี Wolf Enterprise Security ครับ รีวิวแบไต๋ให้ข้อสังเกตคุณผู้ชมไว้เสมอนะครับ ก็ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาเป็นความสมบูรณ์พร้อมของโลกการทำงานยุคใหม่จริงๆนะครับ นี่คือ เอช พี Future Ready ที่พร้อมจริงๆแล้ว แต่ทั้งนี้นะครับ ถ้าเราจะพูดถึง โอ ซี อาร์ หรือว่าการอ่านเอกสารจากภาพให้กลายเป็นอักษรนะครับ ตรงนี้จะไม่รองรับภาษาไทยนะครับ และ เอช พี เขาก็ไม่ได้ให้ความหวังว่าจะมีภาษาไทยเร็วๆนี้ด้วย ฉะนั้นสำหรับการใช้งานก็ต้องยอมรับว่าถ้าจะ โอ ซี อาร์ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นภาษาหลักในการใช้งานของเรื่องนี้ครับ รีวิวที่ดีก็ต้องมีราคานะครับ ราคาตัวเครื่องนะครับ ทั้ง อี เจ็ดร้อย และ อี แปดร้อย ในตระกูลของ เอช พี LaserJet Managed Series นี้นะครับ มีราคา หนึ่งแสน บาทขึ้นไป แต่ เอช พี ประเทศไทยก็ทำตลาดสิ่งนี้นะครับ ในรูปแบบของ contractual ก็คือเป็นสัญญาในการใช้บริการนะครับ เรื่องนี้คุณสามารถจะสอบถามได้จากตัวแทนจำหน่าย เอช พี ทั่วประเทศ และที่สำคัญเว็บไซต์ เอช พี ดอท คอม ก็มีรายละเอียดให้ เราจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้ พวกคุณจะได้เข้าไปดูรายละเอียดต่อไปสำหรับการเข้ามาใช้งาน เอช พี LaserJet Managed Series ทั้ง อี เจ็ดร้อย และ อี แปดร้อย นี้ ตอนนี้งาน เอช พี Future Ready จบพอดี ผมขอไป enjoy กับบรรยากาศงานต่อเลยนะครับ